เฮงบ้านขอมใช่ไหมแล้วผมก็ได้เนื้อดินมาคู่กัน ดูง่ายทั้งคู่อะครับ ผมบอกเลยนะ แบบนี้นะ หลังยันเห็นไหม ความนิยมของเนื้อดินจะน้อยกว่าผงใบลานนะ นะครับ นะครับจะน้อยกว่าผงใบลานนะครับผงใบลานเล่นหา แพงกว่ากันไม่มากนะแพงกว่ากันไม่มากนะครับ นะขึ้นอยู่ความสวย แล้วผงใบลานสวยวีดเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวดูเนื้อดินก่อนแล้วกันนะครับดูเนื้อดินก่อนแล้วกันเอาว่าผมเปิดไม่แพงแล้วกันนะฮะ เพราะเฮงบ้านขอมเนี่ยเก่งมากนะผมบอกให้นะแล้วตะกรุดแกหายากนะครับตะกรุดแกหายาก นะฮะ เอาวันนี้ผมเอาเบาๆแล้วกันนะ จันเฮงบ้านขอมนะองค์นี้นะครับองค์เนื้อดินนะเอาว่าพื้นที่เล่นแพงกว่านี้เยอะผมใช้คำนี้ว่าเยอะนะฮะ เอาเป็นว่า พี่เช่าไปแบ่งสายตรงได้อ่ะอ่าแบบนี้นะ สภาพแบบนี้นะอ่าเอาไปแบ่งสายตรงได้อะนะครับ เจอแต่ไม่ค่อยสวยนะครับ นะอ่ะส่วนอันนี้ อันนี้ผงใบลานนะผงใบลานนะครับสไลด์ที่ใครอยากได้ผงคุกลักรอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวหยิบให้ดูนะฮะรอแป๊บหนึ่งมีเยอะ นะฮะมีทั้งรู้ที่ไม่รู้ที่นะผงคุกลักนะผมบอกนะ วันนี้นะฮะ นี่เห็นไหม นะครับ เนี่ยผงใบลานปีสองพันห้าร้อยนะครับสองพันห้าร้อย จะเก่งขนาดไหนเอาว่า แม่ค้าพ่อค้าในตลาดกระทุ่มแบนน่ะเขาแฝงกันทุกคนน่ะ นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเมฆสาธุพระเครื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ